ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม สวัสดีตอนสายๆครับ ในคลิปนี้จะพาทุกท่านขึ้นเขานี้มาครับผมนี่ ไปเดินหาเขานี้ครับผม เมื่อตอนเดือน4เคยมาหนนึงครับผมได้ไป 2-3 ลังกันครับเดี๋ยวมาดูเดือน6นี่เข้าเดือน6แล้วครับผม แดดก็ดีดีแดดฝนครับนี่แต่ไม่ตกสักทีตกได้ไม่แรงครับแถวบ้านผมยังฝนยังตกไม่แรงนะครับนี่ ไปครับผมเดี๋ยวเข้าไปติดตามกันดูว่าจะมีผลงานไหม ต้นนั้นผมเคยมาตีนะครับนะต้นมะเดื่อต้นล่าง ไม่มาเกาะครับผม ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานหมีด้วยครับผมไปเดี๋ยวขึ้นไปดูแถวๆต้นกระบอกต้นมะเดื่อแถวๆนี้แหละครับผม ลองไปเดินดู แต่มองดูแล้วดอกไม้ไม่มีเลยครับผมแห้งแล้ง <laughs> ดอกไม้หล่นโรยหมดแล้วครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันดูว่าจะได้สักลังไหมครับคลิปนี้เดือน6ครับผม ร้อนอบอ้าวร้อนแต่เช้าเลยครับผม8 โมงกว่าๆตัดภาพเข้ามาในป่าแล้วครับผม นั่นครับผมต้นนี้ผมเคยตีนะครับผม กิ่งเอ็นๆครับผมไม่มาปีนี้ ไม่เกาะครับ กิ่งเอ็นๆนะครับผมรังใหญ่ครับผมปีนั้นตีปีนี้ไม่มาเกาะเลย มีต้นไม้หน้าเกาะหน้าอยู่ไม่มาครับผมเพิ่งปีนี้ ต้นอีหล่ำใหญ่ครับนู่นต้นมะเดื่อใหญ่ ไม่มีผึ้ง น่าอยู่จน โอ้อากาศร้อนครับวันนี้ อบอ้าวฝน ไม่ตกสักที เนี่ยครับกระบอกต้นใหญ่ต้นนี้ปีก่อนปีกายก็มาอยู่นะครับนี่ กระบอกต้นนี้ประมาณ5 คนโอบครับผม แต่ต้นนี้มาเกาะไม่ต้องตอกทอยครับดูโคนมันครับผมโคนใหญ่ครับผม มันอยู่ในหลุบเลยเนาะ สูงนะครับเนี่ยวันนี้ผมอยู่บนเนินครับผม ไม่ต้องตอกทอยครับมันมีเครือเถาขึ้นยันนั่นเลยครับผมนู่นน่ะ ยันไอ้ กิ่งที่ผึ้งมันเคยเกาะเก่านู่นมันอยู่ด้านโน้นครับผมกิ่งที่มันเกาะเก่าเนาะ แต่ปีนี้ไม่มาครับ อันนั้นดอกม้าลายครับผม ไม่มีดอกแล้วครับมันหล่นมันโรยหมดแล้วครับนะ เหลืองๆครับผมร่วงหมดแล้วครับผมมีแต่ผึ้งมิ้ม ฝนก็ตั้งเขามาแล้วครับผม แต่ไม่ตกนะครับที่บ้านผม ตกเมื่อวันสองวันที่แล้วก็แก๊กๆครับผมแถวปากแพรกแถวเขตปลวกแดงตกดีครับแถวนั้น แถวตำบลหนองไร่ไม่ตกครับผมแถวที่ผมอยู่นะครับ ไปครับผมจะเดินลงหุบไปนี่แหละ เดี๋ยวเดินลงไปดู แถวต้นมะเดื่อครับผม ที่มันเคยเกาะอยู่เนาะเมื่อปีก่อนปีกายครับผมเผื่อมันจะมีมาสักลังมั้งครับผม ไปครับ จะได้สักลังหรือเปล่าเดี๋ยวติดตามกันดูครับวันนี้ เดือน6นี่ ครับ ต้น กระบอกต้นยางใหญ่ แล้วก็ต้นมะเดื่อครับผมแต่ละต้น หน้ามีผึ้งเกาะครับผม <laughs> แต่ไม่มีเลยครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆครับผมนู่นต้นล่างนู่นอีกต้นนะครับผมนู่นพุ่มเขียวๆ หน้ามีผึ้งครับผม นู่นต้นยาง ยางใหญ่ยางนาครับผม สัญชาตญาณผึ้งใหญ่ผึ้งหลวงเรามันชอบอยู่แบบนี้แหละครับผมต้นไม้นี่เด่นๆสูงๆเงี้ยแหละครับผม นั่นก็ขนุนป่า ดูกิ่งนี้ครับ หน้าเกาะจริงครับผม แต่ไม่มี เนี่ย ยางต้นนี้ครับผม นู่น หน้าเกาะจริงๆนะ มันอาจจะมีแต่ยังมองอาจจะมองมันยังไม่เห็นครับผมมันค่อนข้างที่จะ เขียวชุ่ม มันต้องมีครับผม ป่าแบบนี้ดูกิ่งต้น ต้นล่างต้นไหล ต้นใหญ่อีกต้นนึงครับผม ไปครับผมเดี๋ยวลองไปดูต้นล่างต้นอะไรไม่รู้นะ อ๋อมะเดื่อ ต้นเดื่อต้นนี้ก็น่าเกาะครับผมไม่มี ดูครับผมแต่ละต้น มีต้นหน้าเกาะนั่นเลย เจอแล้วครับผม โอ้เหนื่อย นั่นครับผม ดำๆเลยครับผมอยู่ในพุ่มในเซิงเลยครับ ผมยืนมองพักนึงผมว่าตารางมดที่แรกครับผม มองเห็นตัวบินเข้าบินออกครับ น่าจะเป็นต้นยางครับผมนั่นครับผมต้นยางเนาะ ประมาณสัก20 กว่าลูกทอยครับผม ยังดีครับที่เจอกว่าจะเจอได้โห แต่ละรังไม่ใช่ง่ายเลยครับผม มันน่าจะมีอีกครับผมผึ้งนี่ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะมองหายากครับ ไปครับผมเดี๋ยวทำครบขึ้นตีเลยครับผมต้นยาง โน้นดำๆไม่รู้ในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่าครับผม เวลาผมเอาไปตัดต่อเวลาซูมเข้าไปเบลอเลยครับผมภาพ มองไม่เห็น ใช้แอปตัดต่อเอาครับผมมันอาจจะมองไม่ชัดเนาะเดี๋ยวไปมองชัดๆกันบนต้นครับผม ไปครับ ไม่รู้ว่าน้ำเป็นยังไงเดือน6ครับผม เข้าเดือน6แล้วครับ น้ำ จะมากจะน้อยก็ต้องเอาไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวมันฝนตกมานี่จะไม่ตีแล้วครับผมที่บ้านเนาะ มันตกล็อกๆแก๊กๆมันตกไม่จริงไม่จังสักทีครับผมฝนครึ้มมืดทุกวันนะครับแต่ก็ไม่ตก ไปเดี๋ยวไปดูโคนต้นก่อนก็ได้ เมื่อวานก็มืดมาลินก็แก๊กแก๊ก เนี่ยครับผมต้นนี้แหละต้นยางต้นนี้แหละ เนี่ยครับผม ต้นยางต้นนี้ โอ้ขึ้นไปเห็นแตะตูดรังครับหนู20 กว่าลูกทอย ไปครับเดี๋ยวไปดูชัดๆด้านบนเดี๋ยวผมทำครบเดี๋ยวเจอกันครับผม ไปครับผม ตอกทอยขึ้นต้นกัน เดี๋ยวตอกต้นนี้ไปก่อนครับผม ไปถึงง่ามบนนู่นแล้วก็ค่อยตอกต้นผึ้งครับผมต้นนี้ต้นยางเนาะ จะโหนเครือเถาขึ้นก็ไม่ไหวครับผมเหนื่อยเนาะมีทอยเอาทอยดีกว่าครับผมสบาย <laughs> เครือเถา ไม่ไหว ปวดแขนครับผม ครับขึ้นมาเกือบครึ่งต้นแล้วครับผมเมื่อกี้ตอกต้นนี้ขึ้นมาครับนี่ต้นเขย่าเนาะแข็งครับผมไม้เนื้อแข็ง เดี๋ยวทีนี้ขึ้นต้นนี้มาครับผมขึ้นต้นผึ้งต้นยางตอกไปแล้วครับผม2 ตัว อันนี้คือค่อยชั่วนะครับผมไม่ค่อยแข็งเขย่านี่แข็งเป๊กเลยครับผมนี่ต้นเขย่า ยังมองไม่เห็นผึ้งเลยครับยังรกอยู่ เดี๋ยวขึ้นไปชมกันด้านบนว่าจะเป็นยังไงครับผมเดือน6ว่าน้ำจะดีหรือเปล่าครับผม ไปครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อ มาครับเดี๋ยวมาตอกต้นผึ้งมั่งครับผมต้นยางเนาะต้นเขย่าไม้เนื้อแข็งครับผมตอกมาเมื่อกี้ แข็งโป๊กเลย หอยชั่วต้นนี้แข็งครับผมต้นเขย่า มันมีเครือเถาโหนอยู่นะครับผมแต่ไม่ไหวปวดแขนครับผม ถอยดีกว่า เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันใกล้ๆครับผมจะเป็นยังไงเนาะ น้ำจะดีเหมือนคลิปที่แล้วไหม คลิปที่แล้วไปตีต้นยางพารามา คลิปนี้ตีต้นยางนานี่ครับยางนา คลิปที่แล้วตีต้นยางพารามาน้ำดีเลยครับผม เดือน5นะอันนี้เดือน6อันนี้มันเข้าเดือน6ฝนตกแรงๆสักชุดก็จะหยุดตีแล้วครับผม ท่านใดที่ยังไม่ได้ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวผมจะให้แม่บ้านทักกลับไปหาครับผม ปีนี้ได้เท่าไหร่ขายเท่านั้นเนาะ หอบ โอ้โหเกือบถึงแล้วครับผมดู ความรก นู่นผึ้ง นู่นครับผมผึ้ง ต้องไกลนั่งนี่ไปพักใหญ่ครับผมดีไม่ใช่เครือหนาม เถา อะไรก็ไม่รู้ครับผม นั่งนี่ปีกพักใหญ่ครับ <laughs> โอ้ย รกจริงๆ ผึ้งโอ้โหรังอย่างใหญ่ ต้องจุดครบแล้วครับผมเดี๋ยวมันแตกก่อน นั่นครับผมผึ้ง มันพูดได้มันจะว่าโอ้โหกูสาซุกขนาดนี้ยังมองเห็นอีกมนุษย์ <laughs> จุดครบแล้วครับผม อึ๊บ น้ำเป็นยังไงไม่รู้ น่าจะเริ่มถอดมั้งแล้วผมว่าเพราะดอกไม้ไม่มีเลยครับผม ป่านี่ นี่ครับอยู่ซะยอดเลย นูนน้ำครับฝั่งนู้น ให้ดูใกล้ๆเนาะ ยืนบนเครือเถานะครับนี่ นี่ครับผมผึ้ง นี่ ครับ เดี๋ยวตัดกันครับผม ครับขึ้นมาบนกิ่งได้แล้วครับผม นี่แหละครับผมที่เขาเรียกว่าที่มาของคำว่าสุดยอดครับผม สุดยอดจริงๆครับผมสูงและสุดยอดเลยครับผมมันไม่มีอันไหนไปต่อแล้วครับผมนี่ยอดสุดท้ายของมัน หน้าเกาะไม่เกาะครับโล่งๆมาเกาะเอานี่รกๆแต่ยังไม่รอดสายตามนุษย์ครับผมนี่ผึ้งอยู่ข้างล่างนี่ นี่ยังไม่เห็นน้ำเลยครับไม่รู้เป็นยังไง ไปครับผมเดี๋ยวเอากรรไกรหนีบเจาะตรงนี้ดูน้ำไปพร้อมๆกันครับ ลุ้นน้ำกันว่าจะดีไหมครับผม เหนื่อย สูงเอาเรื่องอยู่ครับผมนี่ สุดยอดจริงๆ ดีนะครับครบผมมัดแน่นมา เนี่ยครับผมเหลืออยู่2เปาะ ไหนดูน้ำหน่อยสิ อ๋อมันเกาะเป็นกิ่งง่ามขึ้นอย่างนี้ครับผม มันเกาะอยู่2ง่ามเลยครับผม มองขึ้นมาเห็นช่องตรงนี้แหละครับตรงหัวน้ำมันนิดเดียวเองครับผม มองเห็นที่แรกคิดว่าตารางปวกรังมดนะครับผม เดี๋ยวดูชัดๆ ทางเนี้ยทางนี้มีเปล่า นี่ครับมันเป็น2กิ่งเนาะเดี๋ยวดูกิ่งนี้มั่ง โอ้โหดูครับผม มีทั้ง2กิ่งเลยครับ นั่น ครับผมจะเริ่มฝ่อแล้วครับนี่ น้ำเริ่มฝ่อ โอ้ควัน เดี๋ยวมีถอนทอยลงอีกเดี๋ยวหมดก่อน ครับหนีบได้แค่นี้แหละครับผมหนีบกว้างไม่ได้เพราะว่าผมต้องไต่เครือลงนิดนึงครับผมกลัวไปโดนเครือที่ผมหนีบแล้วมันจะพลาดล่วงครับผม นี่ครับผมหัวน้ำเนาะ นี่ครับ ประมาณสัก 6-7 โลครับผม นี่เริ่มไล่ถอดไล่ฟอครับผมนี่ สงสัยจะได้หยุดตีจริงๆแล้วครับผมพึ่ง ฝนยังไม่ทันตกดีเลยครับผม แต่น้ำเริ่มถอดหมดแล้วครับผม นี่ส่วนนี้รังใหญ่เลยนะครับนะ นั่นรัง มีกิ่งนี้ครับผม น้ำไอ้ไม้แทงน้ำหัวน้ำครับผมมีกิ่งนี้ครับ นี่ยึดเป็นสองง่ามครับผมนี่กิ่งหนึ่ง นั่นครับผม ไปครับผมหาที่หนีบกล้องตัดครับผม ถ้าเกิดภาพไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยครับผมเนาะเพราะว่าเนี่ยดูครับผม เนื่องจาก ที่หนีบกล้องมันค่อนข้างที่จะ ใกล้เกินครับผมเนี่ย เพราะจะออกไปหนีบไกลๆก็ไม่ได้ ปลายกิ่งเลยครับ กล้องในมุมนี้ครับผม มุมนี้ได้ที่สุดแล้ว <laughs> ไม่ชัดก็ต้องขออภัยครับ เกสรนิดหน่อยครับ ฟอหมดครับนี่ มีน้ำอยู่แค่นี้ครับผม ประมาณ 6-7 โล เนี่ยครับผม เนี่ยฟอหมดนะ เนี่ยครับ โอ้ถ้าเกิดว่าไม่พอเนี่ย10 บวกครับนี่รังนี้ จะได้มาเจอตอนสายไปแล้วครับผม ติดกะไปหมดเลยเกลือเนี่ย ไม่ค่อยถนัดครับผม นี่ครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ หนักอยู่ครับผม ไปครับเดี๋ยวลงด้านล่างครับผม ครับลงมาด้านล่างไปที่เรียบร้อยครับผมนี่ครับผมหัวน้ำเนาะ นี่ครับ ประมาณสัก6 โลไม่เกิน6 โล7 โลนี่แหละครับผม เพิ่งเริ่มที่จะไล่ถอดไล่ฟอแล้วครับผมเนาะ มันหมดฤดูกาลอย่างว่าครับผมดอกไม้ก็เริ่มหมดแล้วครับผมผึ้ง นี่เกสรครับนี่ เกสร หน่อยนึงครับเกสร หมดแล้วครับน้ำผึ้ง <laughs> เริ่มหมดครับผมเล่นเอาซะหมดแรงเลยครับผมมันลกเครือเถาครับผมกว่าจะขึ้นมุดเครือเข้าไปได้ครับ ล่อเล่นซะหิวข้าวเลยครับผม หอมดีครับน้ำผึ้งเนาะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ถอดไม่ฝ่อนี่ น่าจะมี10 โลครับผมผึ้งรังนี้ นี่ผมจะให้ดูสีน้ำ นี่ครับ สีน้ำผึ้ง สีเหลืองเหลืองทองครับ หอมดีครับผม ดอกไม้ก็ไม่มีแล้วด้วยครับตอนเดินขึ้นมาเนาะ หิวข้าวครับผม เหลือข้าวเหนียวอยู่ห่อหนึ่ง เมื่อเช้า กินกันนี่แหละครับผมน้ำผึ้งเคยกินกันไหมครับนะ ข้าวเหนียวจิ้มน้ำผึ้ง ตอนผมเป็นเด็กเห็นยายเขากินครับผม นี่ครับผมข้าวเหนียวจิ้มน้ำผึ้งเนาะ เดี๋ยวให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนครับกินด้วยกันเนาะ ไม่เดินหาต่อแล้วครับผมเดี๋ยวกินข้าวเสร็จลงกลับบ้านเลยครับผม <laughs> หิวข้าวครับผม นี่ครับผมนาเคยกินไหมครับนี่ใครเคยกินคอมเมนต์บอกมั้งครับ หอมน้ำผึ้ง หวานข้าวออกมันๆเนาะอร่อยไปอีกแบบครับผม หมูย่างกินแบบแต่ตอนเช้าแล้วครับผม อากาศร้อนร้อนฝนก็ไม่ตกครับผม ข้าวเหนียวห่อ10 บาทนิดนึง <laughs> 3 คำหมดห่อครับผม <laughs> กินพอรองท้องไปก่อนไปกินอีกทีที่บ้านครับผม อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย หวานๆมันๆครับนี่ จิ้มน้ำผึ้งละ เอาเรื่อง อร่อยดีครับผม ไม่เดินหาต่อแล้วครับผม มันค่อนข้างที่จะเริ่มฝ่อเริ่มถอแล้วครับป่าเนี่ย ถึงมีแล้วอีกรังอีกก็ ฝ่ออีกแล้วครับผมป่านี้เนาะเพราะว่าตอนผมเข้ามาดอกไม้มันเริ่มหมดแล้วครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีผลงานมาฝากหนึ่งรังเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคนไหนเข้ามารับชมใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพรานหมีด้วยครับผมเดี๋ยวดูคลิปหน้าว่าจะไปทำอะไรกันดีครับผม <laughs> จิบพึ่งนี่ก็ป่านี้ก็เริ่มหมดแล้วครับผมก็เริ่มหมดฤดูกาลมาแล้ว ท่านใดที่ยังไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวเอาไว้ปีหน้าครับผมเดี๋ยวคว้ากันใหม่ <laughs> เอาใหม่ครับผมปีหน้า เดี๋ยวผมจะเอาไว้เป็นลูกค้าแรกๆเลยครับผมเดี๋ยวจะให้แม่บ้านทักกลับไปเนาะ ไปครับคลิปนี้ไว้เท่านี้เลยเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมครับสวัสดีครับผม